สวัสดีครับ ผมจะมาแกะกล่องไฟ ตู้ไม้น้ำนะครับ ไฟตู้ปลา คือผมเลี้ยงไม้น้ำด้วยนะครับ เลี้ยงมาได้หลายปีแล้วล่ะ แล้วก็พอผ่านช่วงบ้าเห่อแรกๆไปก็ปล่อยตู้เน่าไปนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้รื้อ แล้วก็ช่วงนี้ก็คือกลับมาเลี้ยงใหม่แบบตามมีตามเกิดนะครับก็ไอ้ตู้เดิมที่ตั้งมาหลายปีก่อนนั่นแหละมันก็ยังอยู่นะ แต่ข้าวของก็ขายไปหมดละ ผมเคยใช้ไฟเป็นไฟ ยี่ห้อ Chihiros นะครับ A Series เป็นรุ่นยอดนิยมเมื่อหลายปีมาแล้ว กองนอกก็ขายเรียบร้อย อันนี้ก็ใช้กองแขวนตัวเล็กๆเอา แล้วก็ ยีสต์ พอดีหัว regulator มันแตกนะครับหมาชนล้มก็ยังไม่มีงบซื้อหัวแหลกใหม่ก็ ใช้ผสมคาร์บอนยีสต์ใช้ไปก่อน อันนี้ไอไฟ A Series ที่ผมบอกที่เคยใช้อ่ะผมก็ขายไปถูกๆแล้วล่ะ อันนี้เอาไฟโคมไฟอ่านหนังสือมาตั้งชั่วคราวไปก่อน ระหว่างรอไฟมาส่ง โคมจีนมีเป็น10 10ยี่ห้อเลยนะครับ ถูกๆ ผมไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะไอเรื่องไฟเรื่อง LED อะไรเนี่ยก็งูปลาปลาแต่ว่า ปกติโคมไม้น้ำส่วนใหญ่ที่เป็น LED นะ สมัยนี้มันเป็น LED หมดแล้ว ถ้าสมัยก่อนมันจะเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์นะ หลอดแบบไฟบ้านเขาเรียกหลอดอะไร T5 T5 เนี่ยผมก็ยังพอได้ทันอยู่นะ แต่ไม่ไหวเลี้ยงไม้น้ำมันต้องเย็นนะครับ หลอดฟลูออเรสเซนต์เลี้ยงดีนะครับ ไม้สวยแต่ร้อน โคมตัวเนี้ยมันเป็นโคมจีนที่เขาใช้ชิปที่เรียกว่า COB นะครับ COB ดู Google มา มันย่อมาจาก Chip on Board มั้ง คือมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ของ LED นะครับ มันก็ออกมานานแล้วล่ะ แต่มันใหม่สำหรับโคมจีนราคาไม่แพงนะครับ ไอคุณสมบัติของ COB เนี่ยใน Google เขาบอกว่ามันจะให้ความสว่างที่มากกว่า โดยเกิดความร้อนน้อยกว่า และก็กินพลังงานน้อยกว่านะครับ ก็เลยลองดู สั่งออนไลน์มานะครับ จาก Shopee มาแล้ว Sobo Slim Bright รุ่น AL 480 สำหรับตู้ขนาด 50 เซนติเมตรนะครับ หรือตู้ 20 นิ้ว ไฟบ้านนะครับ 220 โวลต์ กำลังไฟ 21 วัตต์ ตามสเปคกระดาษที่เขาเคลมมานะ ก็สำหรับตู้ 20 นิ้วนะครับ 50 เซนติเมตรตัวเนี้ย ราคาก็ลองหาดู มันมีหลายขนาดนะครับ อันนี้ของตู้ 20 นิ้ว 50 เซนติเมตร มาดูกัน ก็ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ไฟบ้านเป็นหัวปลั๊ก US มา dim ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปว่าจะลองเอาปลั๊ก dim มา test ดูว่าจะใช้ได้ไหม แล้วก็มีขามาให้จับขอบตู้ แกะเลย ก็พลาสติกนะครับ อันนี้ที่ผมบอกนะครับว่าไอ ชิป LED ที่เป็นแบบ COB เนี่ยไม่เคยเห็นในโคมจีนถูกๆส่วนใหญ่มันก็จะเป็นชิปเล็กๆอย่างเงี้ยเรียงกัน มากน้อยก็ว่ากันไปตามยี่ห้อตามดีไซน์ตามราคา เดี๋ยวลองเปิดใช้กันดูครับไฟติดครบไหม ถ้าจะไม่เห็นนะครับก็ขออภัยด้วยเพราะว่านี่ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายนะครับ โอ้โห ติดครบ สวิตช์ปิดเปิด โอเค 7,000 ถึง 8,000K เหรอ พวกนี้ชิปแสงขาวนะครับแล้วก็จะแซมด้วยแสงชมพู โอเค ประมาณนี้งานเป็นพลาสติกตามราคานะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าแสงลงตู้แล้วจะเป็นยังไงผมไม่รู้ว่าภาพมันจะเป็นยังไงนะเพราะว่านี่มันกล้องมือถือ มีแม่ยานางมานอนเฝ้าตู้นะครับ นี่เป็นถ้วยน้ำของเขา นี่อย่างที่บอกนะผมเอาฝาโคมอ่านหนังสือมาตั้ง รอไฟมาส่ง สภาพตู้ก็สำหรับคนเล่นไม้น้ำนะครับ หรือถึงจะไม่เล่นไม้น้ำก็เถอะก็ผมไม่ได้มาโชว์นะอันนี้มันจะเละเทะตามภาษาไปผมก็เลี้ยงตามมีตามเกิดมันก็เย็นๆหน่อยตะคงตะไคร่หอยเหย ลงให้ดูขำๆเอาโคมอ่านหนังสือออกกัน ขาโคมนะครับก็ เขาจะมี ร่องให้ใส่เข้าไปนะครับ นี่มือเดียวไม่ค่อยถนัด ตัวนี้ก็หนีบกับกระจกนะครับก็บิดหมุนได้ ถ่ายคนเดียวครับเดี๋ยวไปรอดูตอนพาดตู้เปิดไฟกัน มาครับ ติดตั้งเรียบร้อยมาลองดูแสงกัน ยังไง อ๋อนี่น้ำมันขุ่นๆหน่อยนะครับ ใส่เอาน้ำประปามาใส่เพื่อปรับ TDS แล้วปรากฏว่า ไดอะตอมมันบูมนะครับ นี่ไล่ถ่ายน้ำแก้อยู่ก็เลยจะขุ่นๆหน่อย เทียบกับโคมชิโรส A Series ที่ผมใช้ก่อนหน้านี้ก็ อันนั้นวัตต์มันสูงกว่านะครับถ้าเปิดสุด ตัวนั้นก็จะจ้ากว่า แต่นี้ก็ตามราคานะครับ แล้วก็ตู้เนี่ยมันไม่เหมาะกับการเอามาเลี้ยงไม้น้ำนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตู้ทะเลเก่า คือมันเป็นตู้20ลูกเต๋า20ด้านเท่ามันสูงเกินไปนะครับแต่ว่าตอนนั้นก็คือ ซื้อมือสองมาเห็นแก่ของถูกก็ถ้าเป็นตู้มาตรฐาน มันก็จะเตี้ยกว่านี้เตี้ยกว่านี้แสงก็จะลง ได้ชัดกว่านี้ได้ดีกว่านี้นะครับ ก็คือพอใจสมราคา380ไม่รวมส่งนะพวกส่งก็ไปหาโค้ดลดเอาอะไรกัน เดี๋ยวลองดูระยะยาวจะเป็นยังไงถ้าผมยังใช้โคมนี้อยู่ยาวๆนะ แล้วถ้าว่างมีเวลาทำคลิปก็จะมาอัปเดตให้ ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับว่าระยะยาวเรื่องความร้อนจะเป็นยังไง แล้วก็ตัวโคมเนี่ยฟิตพอดีกับตู้หน้ากว้าง 20 เลยนะครับ ซึ่งขาเนี่ย น่าจะยืดได้ถึงตู้ 24 คือคุณสามารถไปปรับใช้กับตู้ 24 ได้ด้วย แสงก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าสะท้อนน้ำก็จะเห็นหน่อย ถ้าถ่ายตรงๆนี่ไม่รู้เรื่อง ก็ประมาณนี้ครับ แกะกล่องพรีวิว โคมไฟตู้ปลาเลี้ยงไม้น้ำนะครับ สายไฟค่อนข้างสั้นนะครับ ตู้ใครขาตู้สูงนะครับ อาจจะต้องต่อปลั๊กมาหาต่อสายมาหาหน่อยนะ แล้วก็ อีกเรื่องคือมันดิมไม่ได้นะครับ ดิมไม่ได้ก็ อันนี้มันเป็นเรื่องเทคนิคนะ ผมก็มวยวัดก็เหมือนเดิมไม่บังอาจสอน แต่ด้วยความที่มันดิมไม่ได้เนี่ยก็ต้องบริหารชั่วโมงการเปิดกันดีๆนะ ไม่งั้นตะไคร่มันจะเห่อ นะผมก็ไม่ซีเรียสครับ อย่างที่บอกว่า รอบนี้คือเลี้ยงตามมีตามเกิด เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตจะมาลงให้ชม ถ้ามีเวลาทำให้มันสวยๆได้นะ แล้วก็มีกล้องดีๆมาถ่ายเดี๋ยว มาทำให้ดู ขายของ อินเสิร์ตขายของก่อนเผื่อสปอนจะเข้า ลาไปก่อนครับ โคมโซโบ ดีนะ ผมว่าโอเคเลย ขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะครับผม สบายๆครับ โอเค ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ